เมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรนะ manifest กับกฎแรงดึงดูดต้องมาคู่กันใช่ไหมคะ กฎแรงดึงดูดเขาเชื่อว่าเราเชื่ออะไรได้อย่างนั้น เราเป็นอะไรจะได้อย่างนั้น เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในเมื่อเราคิดแต่สิ่งดีๆแบบนี้ถูกไหมคะ ถ้าเราคิดแต่เรื่องร้ายเราก็จะดูดสิ่งร้ายๆเข้ามา เหมือนกับ ใครเคยรู้สึกไหมว่า วันนี้เป็นวันที่แย่มาก แล้ววันนั้นมันจะเกิดเรื่องแย่ต่อไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน เคยเป็นไหม ใครเคยเป็นไหมที่รู้สึกว่า ทำไมเรื่องแย่ๆมันต้องเกิดแบบเป็นแบบ ทั้งวันอะ bad day วันนี้เป็นวันที่แย่มาก มีเรื่องแย่ไม่ได้แค่เรื่องเดียว เป็นเรื่องซ้ำซ้อน นั่นแหละ กฎแรงดึงดูด คือถ้าวันนั้นเจอเรื่องแย่ แล้วยังคิดเราตัวเราเนี่ยนะ เรายังคิดแต่ว่ามันแย่แย่แย่ มันจะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามา นี่ก็ใช่อย่างหนึ่ง หรือใครเคยยินไหมคะ ร้านค้า ถ้าไม่มีคนให้ กินข้าวแล้วคนจะเข้า อันนี้ก็อาจจะเป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่งก็ได้นะ เพราะเราคิดกันไว้แล้ว ว่าเมื่อเรากินเราเชื่อไว้แล้วค่ะ เมื่อเรากินข้าวปุ๊บแขกต้องเข้า คือมันเหมือนขัดขวางการกินของเราอะเราเชื่อกันอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็เลยเกิดขึ้น แบบนี้ก็กฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง กฎแรงดึงดูดคือเราเชื่ออะไรจะเป็นแบบนั้น ความเชื่อของเราจะนำสิ่งนั้นกลับมาเสมอ ดังนั้นคิดดีๆ คิดเรื่องบวกๆมันก็จะดึงดูดสิ่งบวกๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หัวใจไม่แค่นี้เองค่ะกฎแรงดึงดูด